มีสีแดงด้วยต้องหัวแบบ
ถ่ายหลักฐาน
คือเราจะเล่าตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่ เริ่มไปทำงาน <laughs> ทุกอย่างมันแบบ อะไรก็ไม่รู้ เรา ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน พวกเราล้วนแต่ว่า มาทำงานด้วยกัน เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะทำงานแบบเต็มที่
แต่ทุกๆการทำงานมันก็ เกิดขึ้นได้ เราก็อาจจะมี เห็นไม่ตรงกันบ้าง บางครั้ง บางครั้งเราก็ทำงานด้วยกันได้
นัด
มันก็คงเป็นเรื่องปกติแหละ ทั้งนี้คือพวกเราตั้งใจทำกันมา ช่วยกันบ้าง เล่นบ้าง <laughs> แต่สุดท้ายเหมือนว่า งานมันก็ออกมาได้ดีนะ
น่าจะ ใช้แค่นี้แล้วก็ทำนี่ไง
ก็วันนี้เราจะ
จะได้ไหมก็เอามาทำด้ามป้ายอันนั้นด้วยอะ
มาทำป้าย เหลือทำป้ายอะไรนะ เอเทนิก โอเคให้ยืมหมวก
มาด้าม
เหลือทำป้ายเอเทนิกกำลังจะไปตัดไม้กัน
ถ้าเล็ก
ส่วนเราก็
ถ้าเล็กเดี๋ยวว่าผ่าแล้วก็ปิดกาวสองหน้า
เก็บงาน ผู้คนเดียวแหละ
ก็ต้องอย่างนั้นอะถ้ามาทำด้ามนะ
เก็บว่าหาเรื่องกับพี่แล้วเนาะ
I do, it sucks, 'cause when we gotta leave this place, we're gonna miss it.
สวัสดี
Crazy, you don't even know
รู้สึก เหมือนชีวิตเรา
that you've been distant. So I made a quick decision. My friends all by the door. You stood there in the kitchen with your eyes fixed on the floor.
คุยกัน หือ หือ
The logical solution
หือ อะไร
you'd ignore. You always wanted more.
เออหลังจากกี่ร้าน
ทุกคนคะเรามีสิ่งหนึ่งอยากแนะนำให้ทุกคนเห็น
สีร้อนมากเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวส่งไปในกลุ่มสีแสดก็ได้
มองไม่เห็นอ่ะ มัน มองไม่เห็นอ่ะ
อุ้ยมันใหญ่มาก ใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
เหมือนพัดเลยอ่ะ ตัวเอยเลยอ่ะ
มโหฬารมากทุกคน
ใหญ่มากสูง
คนทำ
ภูมิใจในตัวพี่ติ๊กค่ะ เนี่ยกูว่าจะแบบเนี่ย
มองไม่เห็นหน้าจอ
แล้วก็ไอเพชรอันนั้น
ซื้อกากเพชรมาโรยก็ได้
อ่ะ ต่อจากนี้ก็คือ เราจะมาลงป้ายใหญ่กัน แล้วความตลกของมันก็คือ พวกเรามันมีความสามารถพิเศษมากเลย ไม่ต้องใช้ลูกกลิ้ง ใช้แรงงานคนนี่แหละ มือล้วนๆ แขนล้วน ขาล้วนเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเรา สีแซ่บ
เย้
เปิดช่องปังยูทูบเบอร์
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 20 กุมภา21 กุมภา
21 กุมภานะคะ วันกีฬาสีวันที่
25
นับถอยหลังเท่าไหร่
3 วัน
2 วัน
นับถอยหลังอีก3 วัน
3 day
แล้วพรุ่งนี้อ่ะแล้ว
แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกนะคะ
พรุ่งนี้
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันอีกวันที่ 22
น่ากลัว
คือ พวกเราก็ได้เริ่มทำการถ่ายภาพเก็บบรรยากาศไว้
There wasn't a turning point that I could think of.
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่ 2 ต่อจากเมื่อวานนะคะ
วันที่21วันนี้วันที่22
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะ
ความคืบหน้า
สวัสดีค่ะ เอากูไม่เห็นหน้ากูเลย
มามามาเอา
ทำอะไร
เอาหมุนหาแสง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่มีแสงระวังแค่
โอ๊ยค่อยดู ค่อยดูพรุ่งนี้ ค่อยดูพรุ่งนี้
เราทำได้แค่นี้แหละ
มึงไม่เปิดแฟลชอ่ะคลิปไม่มีแฟลชเหรอ
มัน
มี
นี่นะคะ
มากถ่ายแฟลชกล้องหลัง
เข้าสู่ช่วง
ผลงานของพวกเราเองค่ะ
กูเปิดให้อีกก็ได้
อุ้ยเขาเหยียบสีเหรอ ใช่ โอเค เจอกัน
เขาวาดเองทุกคน
สวยไหม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละเฟิร์น
วันนี้วันที่ 23 ค่ะ
โอ้ยที่กูจะได้เกิด
เราต้องทำให้เสร็จกันวันนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นเราต้อง
ไม่ไหวแล้ว
ขนไปที่โรงเรียนค่ะ
เขาวาดเองทุกคน เป็นไงสวยไหม ก็สวยแหละ
ก็พูดเหลือพวกนี้หนึ่งวัน ซึ่งไม่มีเวลาแล้ว
เราติดตามวันจริงได้เลย
มึงงานเผามากเอาดิทุกคนงาน
ค่ะ ปิดกล้องหน่อย
เผามากเลยค่ะ
ปิดกล้องหน่อยเจอกัน ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังทำป้ายกันอยู่นั้น เราก็ต้องมาคิดบทสคริปต์ที่จะเอาไปพูด ระหว่างที่ขบวนกำลังเดิน
ใช่
ซึ่ง จะเป็นไง รอชมวันจริง แต่ว่าคลิปนี้ก็จะปล่อยมาทีหลังอยู่ดี ก็ไว้เจอกันนะทุกคน อือฮึ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอ พี่ขีบมาก ทุกคนรู้ไหมคะว่าม.5เนี่ยเหนื่อยมากนะเนี่ยม.5 ม.6ม.4ก็เหนื่อยค่ะม.4ก็เหนื่อย เข้าใจค่ะเข้าใจ น้องอยากให้เราเข้าใจทุกคนค่ะ <laughs> สู้ๆ บอกหน่อยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่24พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แล้ว
เจ็บตรงนี้ได้หรอวะ
สองนิ้วสองนิ้ว
ลูกสมุนผมเอง
เจอกันเจอกัน
อ๋ออยากไปกับลูกสมุนเขา
ใช่
โอ้ พร้อมยัง พร้อมยัง
สวัสดีจ้ะจ้าเอ๋ เอ้ย
ยังจำวันนั้นที่เธอบอกความในใจที่ฉันไม่เคยจะลืม เธอมีเพียงฉันคนเดียว ครั้งแรกที่เราได้มีสิ่ง กันและสัมพันธ์เกินกว่าความทรงจำยากที่จะลืม มันเกินกว่าคำใดๆที่ฉันจะอธิบาย
น้ำใจ มารยาท วิชาวินัยน้ำใจมารยาท อันนี้เราจะไปไหนกัน ไม่ค่อยค่ะไม่มีพิรุธ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดาว
ผู้ชายสักคนไหมคะตรงนี้ มีแต่พ่อขิม <laughs>
ติ๊กเนี่ย
เยี่ยมไปเลยไม่มีผู้ชายสักคนเลย
ไม่โยนสิ สำคัญ
<laughs>
ค่ะตอนช่วงเย็นนะคะเราก็จะออกมาซื้อน้ำกัน สภาพไม่ไหวแล้ว
ราคาไม่ไหวแล้วแต่อย่างน้อยก็มีมาม่านะคะ
มีร้านป้าค่ะ
ร้านเจ้าประจำนะคะ
ฮัลโหล ช่วยเยียวยา
ช่วยเยียวยาพวกเราร้านอื่นเก็บหมดแล้วนะคะ ในเวลานี้ รถเยอะมาก ตอบความรู้สึกหน่อยค่ะ
ไม่รู้ครับ ไม่เห็นหน้าตัวเองตอนนี้
ไม่เห็นหน้าตัวเอง
ขอตัวเองแป๊บนึง
แอปอะตรงรูปนกอะ
ถ่ายคลิปไง สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
แค่นั้นแหละ เพื่อน วันจริงแล้ววันจริงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว เปิดให้หน่อย โอ้ย6โมงแล้วยังมืดอยู่เลย เรามากันตั้งแต่ตี 4:30ตี 4:30ถึง สุดยอดมากไปเอ้ยเดี๋ยวขอดูแขกรับเชิญหน่อยนะคะ ไปไหนอะ แขกรับเชิญเราจะไปไหนก็ไม่รู้ ค่ะ ก็ รอดูขบวน
ซึ่งตอนนี้นะครับ สีแสดนะครับได้เดินทางเข้าสู่บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนเพชรพิทยาคมแล้ว สีแสดขอเสียงกรี๊ดด้วยครับ
ค่ะ ตอนนี้สีฟ้า
เทิดพระเกียรตินะครับธงโรงเรียนเพชรพิทยาคมนะครับและธงสีทั้ง6สี
เรานะคะมาในตรีมชาติพันธุ์ค่ะนำโดยคทากร นายนนทพัฒน์บูรณาทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5.13 ค่ะธิดาป้าย นางสาวเนตรนภาจิตไทยสงฆ์มัธยมศึกษาปีที่ 5.4 ค่ะ
เพชรพิทยาคมเกมประจำปีการศึกษา
ทางการศึกษา นักกีฬาและผู้มีเกียรติ
เราไปบูมให้น้องด้วยนะ
มันไม่เป็นแถว
ยังจำวันนั้นที่เธอบอกความในใจที่ฉันไม่เคยจะลืม เธอมีเพียงฉันคนเดียว